บ้านบังยาบองหลาคิง อัสสลามุอะลัยกุมนะครับสวัสดี FC นะสวัสดี FC บังยา ทุกคนนะครับวันนี้บังยาว่างนะครับมาเปิดบ้านให้พี่ได้รู้กันนะหลายๆคนถามกันเข้ามามากนะพี่บ้านบังยาอยู่ไหนบ้านบังยาทำอะไรนะวันนี้บังยามีเวลาว่างนิดนึงเดี๋ยว พาไปดูนะครับข้างหลังนี้ก็เป็นแม่นะครับเป็นมะของบังยาเองนะครับก็เป็นบ้านของบังยาฝั่งนี้ออกไปเข้าเมืองนะครับถนนสายนี้ออกไปเข้าเมืองสายนี้ลงไป500เมตรเป็นหน้าหาดนพรัตน์นะครับลงไป500เมตรฝั่งนี้ก็เป็นหน้าหาดนพรัตน์ ตอนนี้บังยาพาพี่เดินมาดูที่บ้านบังยา ไปกันเลย นี่ป้ายมีป้าย50เมตรตรงเข้าไปนี่เป็นสวนงูจังหวัดกระบี่นะครับตรงนี้คือสวนงูจังหวัดกระบี่พี่ดูไป นะ ก็บอกแล้วว่าบังยาเลี้ยงงู นะ บอกกันแล้วว่าบังยาเลี้ยงงู พี่เข้ามาถึงพี่จะเห็นป้ายข้างบนนี้นะครับป้ายข้างบน กระบี่ Snake Park นะ แล้วก็ we are here อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ we are here ก็คือเราอยู่ที่นี่คล้ายๆกับเป็นจุดให้คนที่มาเยือนเขาได้ถ่ายเซลฟี่ถ่ายเป็นที่ระลึกกันนะครับนี่เป็น snake แล้วก็ park นะครับอยู่ประตูตรงนี้นะครับอันนี้คือบ้านบังยาฝั่งโน้นก็เป็นกรงงูชั่วคราวนะ นี่มาดูตากล้องมาดูเลย ไหนๆก็มาเที่ยวบ้านบังยาแล้วมาดูกันเลยมา นี่อันนี้เป็นรถสามล้อนะครับ บังยาใช้รถคันนี้ บางครั้งก็ไปบริการรับส่งนักท่องเที่ยวนะครับที่อยู่บริเวณนี้ใกล้ๆนะครับคันนี้ เผื่อเขาจะมาดูงูอันนี้เป็นกรงชั่วคราวนะครับเป็นกรงงูชั่วคราวที่ เราทำไว้ชั่วคราวใส่งูเล็กๆนะครับคนนี้ใส่งูเล็กๆเป็นตะข่ายนะครับนี่ลักษณะก็เป็นงูเห่าอยู่ในนี้นะครับ ก็เป็นงูเห่าที่เราเลี้ยงมา นานแล้วแหละนะ อันนี้ก็เป็น ในนี้ก็เป็นงูสิงนะครับ 2-3 ชนิดที่ไม่เหมือนกันนะครับก็เป็นพวกงูสิงที่ไม่มีพิษ เดี๋ยวมาดู นี่ฝั่งนี้ก็มีตู้ไอติมนะ อากาศร้อนๆคนที่มาเยือนนักท่องเที่ยวอยากกินไอติมเด็กๆก็ ซื้อไอติมได้มีน้ำปั่นมีน้ำอะไรครบหมดตรงนี้เป็นจุดน้ำตรงนี้เป็นตั๋วนะครับตรงนี้เป็นตั๋ว ticket นะ Oh here you supposed to have a ticket here ตรงนี้เป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับสำหรับการเข้าชมเพราะว่าอันนี้ มันมีค่าเข้าบริการนะพี่นะคนไทยต่างชาติไม่เหมือนกัน พี่คนไหนที่มาเที่ยวนางอยากจะเข้ามาศึกษาเข้ามาดู ลดพิเศษให้ทุกคนแน่นอนนะครับ ตรงนี้ คนนี้เคยมา เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว นะคนนี้เป็นดาราฮอลลีวูดเคยมาเยือนบังยาด้วยแมทธิวแมคคอนาเฮนะครับ แมทธิวแมคคอนาเฮอันนี้บังยาวางไว้ได้รูปเขามานะครับเขามาที่นี่ ก็ไปดูข้างใน เข้ามา นี่เข้ามาข้างในมาเจอพี่จอนนี่ นะครับพี่จอนนี่เป็นผู้ช่วยบังยาเป็นผู้จัดการที่นี่นะครับพี่จอนนี่จะบริการทุกคนที่มาที่นี่แล้วก็คอยดูแลให้คำ ปรึกษาให้ความรู้หมดทุกคนนะครับนี่ด้านในสภาพด้านในเป็นแบบนี้นะพี่ อย่าเข้าใจผิดว่าคาเฟ่นะไม่ใช่คาเฟ่นะครับอันนี้เป็นสวนงูนะครับเป็นสวนงูเป็นพวกงูเล่นเชื่องนะครับอันนี้เป็นพวกงูเล่นเชื่องที่พี่ๆเขา ไว้ให้นักท่องเที่ยวละลายพฤติกรรมนะครับพวกเด็กๆละลายพฤติกรรมการกลัวงูนะครับ มาเริ่มสัมผัสมาเริ่มแตะแบบนี้ ก่อนแล้วก็ทีหลังก็เริ่มจะคุ้นชินเข้าใจงูมากขึ้นแบบนี้นะครับนี่ตัวนี้ พี่แจ็คกี้ คนนี้เป็นพี่แจ็คกี้นะครับก็เป็น ผู้ช่วยบังยาอีกคนหนึ่งนะครับพี่แจ็คกี้ ก็เป็นคนเก่งที่มีความรู้ความสามารถนะครับผ่านประสบการณ์มาเกือบ20 ปีแล้วเหมือนกัน ก็ทุกคนที่นี่นะทุกคนที่นี่กันที่ยามเช้าเราจะเป็นแบบนี้ทุกวันนะทำไมหลายคนบอกว่าของบังยาดูงูสะอาดดูงู สุขภาพดีเพราะว่าเราดูแลเขาทุกวันนะพี่นะการเลี้ยงงูนี่เราต้องดูแลเขาทุกวันจริงๆนะครับแล้วการที่มีนักท่องเที่ยวมามีคณะนักเรียนนักศึกษาเข้ามาศึกษา มันก็ต้องได้รับความรู้จริงๆนะครับครบเครื่องเดี๋ยวไปดูต่อไป อันนี้ก็มีงูหลายๆชนิดลืมบอกนะครับมีพวกเขียวตุ๊กแกเขียวหางไหม้กับปะโน่นนี่นั่น 4-5 ชนิด10 ชนิดบริเวณตรงนี้นะแล้วมาดูต่อกรงนี้นะครับมาดูต่อกรงนี้ วันนี้มันยังเช้าๆอยู่นะตอนเช้าอยู่ยังไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับเปิดมาที่นี่ โอเว่น คนนี้นะครับที่บังยาพาไปประจำ คนนี้เป็นฝีมือนะครับโอเว่น ก็เราต้องทำความสะอาดแบบนี้ทุกวันจริงๆนะพี่นะ มาต่อกันเลย ผ่านมาข้างบนตรงนี้ นี่ เป็นที่อยู่ของลูกๆของบังยาเอง แซมมี่ อยู่ด้านในพี่แซมมี่นะครับ นี่ก็เป็นทีมงานของบังยา ก็ทั้งหมดทุกคนก็เหมือนที่บังยาบอกว่าเราผ่านประสบการณ์กันมา10 กว่าปีนะครับอยู่กับงูมา 10-20 ปีทำไมถึงรู้จักงูดีทำไมเรารู้นิสัยงูทำไมเราอ่านใจงูได้เราก็ต้องศึกษากับเขาแบบนี้นะพี่นาจริงๆดูข้างใน ลูกที่เกิดมาก็เหลือเลี้ยงไว้มั่ง พวกเก่าๆก็อยู่ในนี้มั่ง เรายังมีต่อพี่ เรายังดูต่อพี่ โน้นเจ้าของ คนนั้นเป็นเจ้าของนะครับบังยานี้เป็นผู้จัดการนะบังยาเป็นผู้จัดการไม่รู้วันไหนเขาไล่ออกเขาดู มุมนี้นะครับมุมนี้เป็นมุมกาแฟนะครับ คนขับแท็กซี่ ขับรถบริการนักท่องเที่ยวพานักท่องเที่ยวมาที่นี่ก็ หลายๆครั้งก็เบื่อไม่อยากจะดูงูก็มานั่งกาแฟนะครับมานั่งกาแฟที่นี่ นะครับนั่งดื่มกาแฟตรงนี้ได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นจุดที่ให้ยืนเล่นกับงูเซลฟี่แล้วก็มีพวกงูหลายๆชนิดนะครับให้ฝรั่งได้ศึกษา อ่ะฝั่งนี้ ถ้าด้านในนะครับนี่เข้ามาด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ด้านในนะครับแล้วก็จะมี การจัดเรียงกระดูกไว้ให้ได้รู้ได้ดูได้ศึกษานะครับกระดูกทุกส่วนของงูนะครับมันก็จะอยู่ในนี้นะครับนั่นหมายถึงว่าทุกคนที่เข้ามาที่นี่จะได้มี ความรู้มากมายเลยจริงๆแล้วก็จะไปนั่งแสดงตรงนี้เป็นที่แสดงนะฝั่งด้านบนก็เป็นที่นั่งชมการแสดงนะครับก็พวกพี่ๆทั้งหลายเขาก็จะมา แนะนำ มาแสดง แนะนำให้ความรู้ไปทีเดียวพร้อมๆกันเลยนะครับก็คนที่กลัวน้อยก็นั่งข้างล่างนะพี่คนที่กลัวเยอะก็ ชั้นบนสุดได้เลย นะครับแต่ทุกอย่างนี้คืออยู่ในการดูแลของผู้เชี่ยวชาญนะครับมันจะเซฟมันจะปลอดภัยพี่ก็จะรู้ว่าใกล้แค่ไหนถึงจะปลอดภัยแบบนี้คือ แน่นอนนี่ ในกล่องนะครับเป็นงูที่พี่เขาเตรียมมา เพื่อจะได้ แสดงให้นักท่องเที่ยวดูแค่นั้นเองนะ ทุกตัวมีเขี้ยวมีพิษจริงๆนะครับทุกตัวมีเขี้ยวมีพิษจริงๆ อ่ะมาดูข้างในส่วนนี้ นี่ในนี้เป็นห้องแอร์นะครับแต่บางยาไม่เคยได้เข้าไปหรอกนะบางยาไม่เคยได้อยู่บ้าน ห้องแอร์บางยาไม่ค่อยอยู่หรอก จากฝั่งด้านหน้านะครับฝั่งด้านหน้าข้างนอกนู้นก็เป็นที่ ขายตั๋วนะครับจำหน่ายตั๋วด้านในก็เป็นพวกของ ที่ระลึกนะครับก็มีเสื้อบังยาบองหลาคิงแล้วก็มีเสื้อ Snake Park นะครับ นี่ เล็กๆตัวนี้เล็กๆมีไว้ให้เด็กๆได้ใส่กันนะครับของกระบี่ Snake Park นะพี่ เป็นพวกของขวัญของที่ระลึกนะครับคนที่กลัวงูไม่กล้าเข้าไปดูก็มานั่งในนี้นะครับนี่คนที่กลัวก็มานั่งในนี้
ถึงไซส์เล็กอยากถึงไซส์ใหญ่เนาะแบบนั้น
นั่งเขี่ยโทรศัพท์เล่นไปบางๆไม่เป็นไร <laughs> อยู่ในนี้รอจนจะจบนะครับอ่ะอันนี้ก็สรุปคร่าวๆนะครับสรุปคร่าวๆว่าอันนี้ก็คือบ้านของบังยานะครับอันนี้คือบ้านบังยาที่บังยาอยู่บังยาเลี้ยงงูเพื่อให้คณะนักเรียนนักศึกษาบุคคลทั่วไปที่สนใจนักท่องเที่ยวอะไรก็เข้ามาศึกษาเรื่องงู นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นนะครับก็ใช้เวลาไม่มากกว่านี้เอาเป็นเกินๆให้รู้ให้ดูกันว่านี่คือบ้านบังยาอยู่ที่นี่นะสำหรับงูที่บังยาไปจับมาพี่สงสัยว่าบังยาเอามาเลี้ยงที่นี่ไหมไม่ได้ บอกกันตรงๆว่าไม่ได้พี่เพราะว่างูทุกตัวมันต้องมีทะเบียนนะครับมันต้องมีการขึ้นทะเบียนกับกรมป่าไม้เราต้องมีใบได้รับใบอนุญาตนะครับให้เลี้ยง จำนวนกี่ตัวแค่นั้นเองนะก็เหมือนงูที่เราเลี้ยงกันที่เราแสดงกันนี่แหละ เราก็ต้องเลี้ยงเราก็ต้องเพาะหนูเขาให้เขากินโน่นนี่นั่นแต่ในการที่เราจะเพิ่มเข้ามามันลำบากเพราะเป็นงูป่า นะครับเป็นงูป่าเราก็ต้องเอาไปคืนปล่อยป่านะครับแล้วไอ้งูที่นี่เราเลี้ยงเขานานๆความดุร้ายเขาจะลดลงนะพี่ นั่นคือเราจะได้ปลอดภัยในการที่เราแสดงกับงูของพี่ๆเขานะครับในการที่เขาจะแสดงกับงูไอ้การที่เราจะได้งูใหม่มาแสดงนี่คือมันปัดเปรียวมันดุมันเพียวนะพี่ซึ่งมันเป็นอันตรายมากๆนะครับก็เพราะฉะนั้นบังยาไม่ได้เอาที่ไปจับมาไว้ที่นี่นะครับเราก็แค่เลี้ยงงูที่นี่ดูแลเขาดีๆพอได้เอามาแสดงนิดหน่อยให้ฝรั่งเขาได้ศึกษาให้ คณะ ทุกคนที่เข้ามาได้ศึกษาได้เรียนรู้กันแค่นั้นเองนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนะพี่บ้านบังยาบองหลาคิงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ